เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda City นะครับ City ZX ปี สองพันหก แล้วนะครับรถสวยเงาฉ่ำทั้งคันแม็กสวยยางดอกดีใช้กันอีกยาวๆสภาพสวยๆขายเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคามอไซค์เลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับเครื่อง V-TEC แล้วครับคันนี้ ไฟท้ายสวยๆเป็นโฉม ZX แล้วนะครับ ไม่ได้เช็ดแล้วครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทกระจกไฟฟ้า ภายในสะอาดเบาะผ้าเดิมๆนะครับเบาะผ้าเดิม ไม่ขาด เกียร์ออโต้ เบาะพับได้นะครับ พร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสไปเปิดฟังเพลงกันไม่มีเหงา ไมล์เพียงแสนเจ็ดเท่านั้นเองสวยๆคุ้มๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ตะเข็บสวยครับไม่มีตัดต่อไม่มีชนหนักครับรอยอาร์คยังอยู่ครบ เครื่องดีเกียร์ดีพิกัดดูรถอยู่หนองคายท่านใดสนใจกำลังมองหารถโซนนี้อยู่ก็ติดต่อเจ้าของได้เลย ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ